ยายเยื่อคร่ำครวญถามคุณอิ่มใจแสยะปากยิ้มที่ข้าต้องทำกับเองเยี่ยงเนี้ยก็เพราะข้าหมั่นไส้เองสิวะนางเยื่อทีหน้าทีหลังอ่ะถ้าจะขึ้นมาบนเรือนของข้าแล้วพูดเรื่องอีนางบ้ากาหลงนะเองก็อย่าได้เสนอหน้าขึ้นมาเชียวไม่งั้นนะข้าตบหน้าหันแน่จบวาจาอาฆาตคุณอิ่มใจก็พรวดพลาดแล้วเรียกหาชื่นก่อนพากันก้าวหายลงไปจากเรือนยายเยื่อได้แต่นั่งก้มหน้าถอนใจก็คงจะพากันไปที่บ่อนหมื่นวรนาถอีกเหมือนเคยใช่นะคุณอิ่มใจนางชื่นยายเยื่อคร่ำครวญอยู่ในใจแล้วจึงค่อยๆคลานลงจากเรือนอย่างไร้อุปสรรคใดๆที่จะมาจากคุณอิ่มใจเสียงร่ำไห้ดังระงมของกาหลงที่ดังมาจากเรือนยายเยื่อแม้คุณหลวงเรืองวุฒิยังคงก้าวไปไม่ถึงเรือนยังคงได้ยินเสียงร่ำไห้ของกาหลงเข้าจนได้ยิ่งมีเสียงกาหลงร้องไห้คร่ำครวญมากเท่าไหร่เท้าของคุณหลวงก็ยิ่งก้าวเร็วมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งได้มายืนที่หน้าเรือนแล้วก้าวขึ้นกระไดเรือนอย่างรวดเร็วพอก้าวพ้นกระไดเรือนก็พบร่างของกาหลงที่นั่งกอดเข่าก้มหน้าร่ำไห้อยู่เพียงผู้เดียวคุณหลวงจึงก้าวเข้าไปหาทรุดกายลงนั่งเคียงกับร่างกาหลงสองมือจับบ่าที่กำลังสั่นไหวเพราะแรงสะอื้นก่อนมีเสียงอันนุ่มนวลขึ้นมา กาหลงร้องไห้ทำไมหรือ กาหลงค่อยๆเงยใบหน้าที่อาบไปด้วยน้ำตาและเปียกอยู่ที่หัวเข่าทั้งสองข้างดวงตาของกาหลงหลบต่ำเมื่อสบตากับคุณหลวงใจหายเสมือนขาดลอยไปท่ามกลางท้องฟ้าเวิ้งว้างพระองค์ทรงสิ้นพระชนชีพไปแล้วจริงหรือเจ้าคะ พอสิ้นคำถามจากกาหลงคุณหลวงถึงแก่ผงะด้วยคิดไม่ถึงว่าจะได้ยินถ้อยคำเยี่ยงนี้จากกาหลงหญิงที่หลายๆคนมักมองเป็นคนวิกลจริตหากแต่ในความวิกลจริตของกาหลงกลับแอบซ่อนความภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้จนมากมายมากจนกระทั่งลืมความวิกลจริตแห่งตนเองไปเสียจนสนิทท่านเสด็จขึ้นสวรรค์ไปแล้วล่ะกาหลงหยุดร้องไห้เสียเถอะนะประเดี๋ยวท่านจะทรงกลิ้วเอาได้ที่กาหลงร้องไห้เยี่ยงนี้คุณหลวงปลอบเสียงอ่อนโยนกาหลงหยุดร่ำไห้ทันทีสองมือรีบปาดน้ำตาออกจากดวงตาทั้งสองข้างแล้วยิ้มระรื่นท่านเสด็จขึ้นสวรรค์ไปแล้วจริงๆนะเจ้าคะป่านนี้ก็คงจะทรงขับกล่อมพระราชนิพนธ์ที่แสนไพเราะของพระองค์ให้เหล่านางฟ้าเทวดาสดับฟังกันแล้วสินะเจ้าคะกาหลงพูดเสียงใสแล้วชั่วครู่ก็ขับกล่อมบทพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนิพนธ์บริภาษถึงสตรีนางหนึ่งและสตรีท่านผู้นั้นก็คือพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีสตรีผู้สูงศักดิ์และเป็นที่รักแรกของพระองค์แต่ต้องมีการถอนหมั้นก็เพราะพระชนมายุที่ห่างกันมากซึ่งพระองค์วรภาทรงมีพระชนมายุเพียง28พรรษาหากแต่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุ40พรรษาอีกทั้งพระองค์วรภา ทรงมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดรวมทั้งเป็นผู้หญิงสมัยใหม่มีพระนิสัยค่อนข้างแข็งจึงเป็นที่ไม่สบอารมณ์ของข้าราชบริพารสนิทในพระเจ้าอยู่หัวและครั้งสำคัญที่ทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วก็คือคราวที่พระองค์วัลภาประทับรถยนต์เสด็จมาถึงคนโปรดของพระเจ้าอยู่หัวจะเข้ามารับพระหัตถ์จูงตามประเพณีฝรั่งพระองค์วัลภาทรงตกพระทัยเพราะระบอบซึ่งกฎมนเทียนบานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้ามมิให้บุรุษถูกต้องพระองค์มเหสีเทวีพระสนมนางห้ามพระองค์วัลภาทรงเผลอสะบัดพระหัตถ์มิให้จับจูงอันเป็นเหตุให้ท่านผู้นั้นเก้อด้วยเหตุผลอันนี้พระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระนิพนธ์บริภาษถึงพระองค์วัลภาได้อย่างไพเราะเพราะพริ้งอย่าทะนงอวดองค์ว่างามเลิศสวยประเสริฐยากที่จะเปรียบได้อย่าทะนงอวดองค์ว่าวิไลอันสุรางนางในยังมากมีอย่าทะนงอวดองค์ว่าทรงศักดิ์จะใฝ่รักแต่องค์พระทรงศรีนั่งรถยนต์โอ่อ่าวางท่าทีเป็นผู้ดีแต่ใจไพร่เป็นกาอย่าดูถูกลูกผู้ชายที่เจียมตนอย่าดูถูกฝูงชนที่ต่ำกว่าอย่าทะนงอวดองค์ว่าโสภาอันชายใดรือจะกล้ามางอนง้อคุณหลวงเรืองวุฒิจึงยิ้มละไมฟังน้ำเสียงอันอ่อนหวานไพเราะจนเพลินหูยามที่กาหลงไม่บ้าคลุ้มคลั่งเธอก็น่ารักน่าเอ็นดูมากยิ่งกว่าสตรีนางใดๆเผลอจ้องมองใบหน้างดงามอย่างไม่กระพริบตาดวงหน้ารูปไข่สีนวลคางยาวเรียวปลายคางมนเข้ากับปลายจมูกที่โด่งมนไม่โกหกนะเจ้าคะกาหลงถามน้ำตาชักจะรินไหลออกมาอีกเมื่อระแวงว่าอาจไม่จริงฉันไม่โกหกหรอกท่านเสด็จขึ้นสวรรค์ไปแล้วจริงๆหยุดร้องไห้เถิดนะคนดีคุณหลวงปลอบเสียงอ่อนโยนกาหลงก้มหน้ากัดริมฝีปากล่างกลั้นอาการจวนสะอื้นและกลั้นน้ำตาที่กำลังจะปริ่มออกมาอีกคุณหลวงเรืองวุฒินิ่งอึ้งท่าทางของกาหลงช่างกระทบหัวใจท่านเหลือเกินก่อให้เกิดความสงสารแสนสงสารพลันเสียงฝีเท้าใครคนหนึ่งก้าวขึ้นมาบนกระไดเรือนคุณหลวงจึงสะดุ้งแล้วชะงักสายตาที่เผลอจ้องมองความงามจากใบหน้าของกาหลงแล้วหันไปยังเสียงฝีเท้านั้นเห็นยายเยื่อกำลังคลานเข่าเข้ามานั่งพับเพียบอยู่ตรงหน้ากาหลงร้องไห้ทำไมหรือเจ้าคะยายเยื่อถามอย่างห่วงใยอีกคุณหลวงจึงยิ้มน้อยๆก่อนตอบกาหลงเสียใจที่พระมหากษัตริย์ของเราทรงสิ้นพระชนชีพไปน่ะยายเยื่อโถโถโถเป็นคนบ้าแท้ๆยังรู้คุณในองค์พระมหากษัตริย์ยายเยื่อพูดจบก็ยกมือขึ้นปาดน้ำตาด้วยความซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่แห่งองค์พระมหากษัตริย์แห่งสยามแล้วก็ฉุกคิดถึงจันทาขึ้นมาได้ยายเยื่อจึงเอะอะโวยวายเสียงดังสนั่นเรือนขึ้นทันทีว้ายตายแล้วจันทาจันทาหายไปไหนอะไรนะยายเยื่อจันทาหายไปเหรอคุณหลวงถามอย่างห่วงใยกับสายเลือดของท่านเองเจ้าค่ะอีฉันจำได้ว่าจันทาวิ่งมาหากาหลงแล้วถูกกาหลงตวาดก็เลยวิ่งหนีไปเจ้าค่ะยายเยื่อพูดเสียงสั่นเครือเวทนาต่อเด็กน้อยที่ต้องเกิดมาอาภัพยิ่งกว่าผู้ใด มีแม่วิกลจริตซ้ำตัวเองก็ยังมีใบหน้าที่พิการพิกลดำข้างขาวข้างซะอีกยายเยื่อดูแลกาหลงไว้ก่อนนะฉันจะไปตามหาจันทาเองคุณหลวงบอกอย่างร้อนรนยายเยื่อรีบรับคำท่านจึงรีบก้าวลงจากกระไดเรือนไปอย่างรวดเร็วความห่วงใยต่อลูกอันเป็นสายโลหิตทำให้คุณหลวงยิ่งทุกข์กังวลแม้จะเป็นสายเลือดที่ต้องถูกปกปิดแต่ยิ่งถูกปกปิดมากเพียงใดความรักความห่วงใยที่แอบซ่อนไว้ก็ทวีคูณยิ่งถูกปกปิดมันก็ยิ่งอยากทะลักออกมาก็ตอนที่ห่วงใยอย่างหาที่สุดไม่ได้นี่เองสองเท้ายังคงเหยียบย่ำไปตามทางเดินแล้วที่สุดก็ได้เดินเข้ามาภายในสวนลึกในสวนที่มีต้นไม้เยอะๆมีผลไม้ให้เก็บกินนี่แหละที่เป็นสถานที่ที่เด็กๆมักชอบเข้ามาวิ่งเล่นกันเป็นนักเป็นหนาเล่นกันไปครั้นเกิดอาการหิวขึ้นมาก็ชวนกันเด็ดผลไม้ในสวนนี่แหละกินกันแต่ภายในสวนก็ใช่ว่าจะมีเพียงต้นไม้นานาพันธุ์ดอกนะยังมีบ่อน้ำที่เด็กๆส่วนใหญ่มักชอบมาว่ายเล่นกันครั้นหัวใจกระหวัดไปถึงบ่อน้ำใจของคุณหลวงก็ยิ่งสั่นสะท้านด้วยหวั่นเกรงสิ่งใดขึ้นมาสิ่งหนึ่งและนั่นก็คือเกรงว่าเด็กหญิงตัวเล็กที่มีอายุเพียง3 ขวบจะเกิดนึกสนุกและอยากลงไปว่ายน้ำเล่นกับเด็กอื่นที่โตกว่าคุณหลวงมองลงไปที่ลำคลองเห็นตับเต่าสันตวาและสายติ่งดอกบัวสีแดงสีขาวลอยเด่นอยู่ในลำคลองใจยิ่งหวิวแม้ท่านเองที่เป็นผู้ใหญ่ก็ยังอดที่จะหลงในความงดงามจากธรรมชาติไม่ได้เลยประสาอะไรกับเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีอายุเพียง3 ขวบเท่านั้นพลันก็มีเสียงเด็กร้องตะโกนเรียกหาผู้ช่วยคุณหลวงจำเสียงนั้นได้ดีเป็นเสียงของเด็กวาดท่านจึงวิ่งตามเสียงตะโกนนั้นไปจนถึงริมลำคลองเห็นเด็กวาดลอยคออยู่กลางคลองคุณหลวงเจ้าขาช่วยจันทาด้วยเจ้าค่ะจันทาตกน้ำสิ้นเสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากเด็กวาดช่างบาดหัวใจของคุณหลวงยิ่งนักความห่วงใยที่มีต่อสายเลือดท่านจึงไม่อาจนิ่งดูดายได้อีกต่อไปร่างสูงกระโจนลงลำคลองอย่างรวดเร็วปากก็พร่ำเรียกหาแต่จันทราจันทราจันทราหนูอยู่ไหนจันทราตะโกนเรียกอยู่เป็นนานพร้อมทั้งร่างก็ยังคงแหวกว่ายหาร่างน้อยๆของจันทราเหมือนหัวใจจะแตกสลายตายไปเสียในวินาทีนั้นๆหัวอกของคนที่เป็นพ่อมันเจ็บปวดเยี่ยงนี้นี่เองเพียงขลาดไม่กล้าเผยตัวเป็นพ่อก็เจ็บช้ำมากพอแล้วแต่นี่มันเจ็บช้ำมากยิ่งกว่าหลายร้อยพันเท่าเจ็บช้ำตรงที่ไม่อาจรู้ได้ว่าบัดนี้เด็กหญิงตัวน้อยๆจะเป็นอย่างไรจะยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่แล้วใจที่ยังห่วงกังวลคุณหลวงจึงตั้งจิตอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้เขาได้พบร่างน้อยๆของลูกที่ยังคงมีลมหายใจอยู่ด้วยอย่าให้ต้องพบเพียงร่างเพราะนั่นหมายถึงความเจ็บปวดและเขาก็จะไม่มีวันให้อภัยตัวเขาเองด้วยเช่นกันสิ้นคำอธิษฐานพลันมือของเขาก็ได้ไปสัมผัสกับร่างน้อยๆเขาพอดี คุณหลวงดีใจและพยายามอุ้มร่างน้อยนั้นขึ้นมาบนบกพบตัวน้องแล้วหรือเจ้าคะคุณหลวงว่าถลาเข้าหาด้วยความดีใจขณะที่ได้พากันขึ้นมาจากลำคลองแล้วคุณหลวงพยักหน้าแล้วจับร่างน้อยๆให้นอนคว่ำลงกับเข่าของเขาที่ยันเข่าอยู่น้ำใสๆไหลทะลักออกจากริมฝีปากน้อยๆอยู่ครู่ใหญ่ดวงตาที่ปิดสนิทจึงค่อยๆปลือดวงตาขึ้นคุณหลวงยิ้มทั้งน้ำตาอาบหน้าก่อนที่จะอุ้มร่างน้อยๆของจันทรากลับมายังเรือนยายเยื่อพอวางร่างน้อยลงกับเสื่อกาหลงจึงปราดเข้าหาทันทีเธอกอดร่างน้อยไว้แนบกับอกมือก็ลูบที่ศีรษะน้อยๆด้วยความรักและเวทนาคุณหลวงกับยายเยื่อต่างยืนจ้องหน้ากันเขม็งแล้วความคิดของคนทั้งสองก็ตรงกันที่ว่าแม้กาหลงจะเป็นหญิงวิกลจริตแต่ในความวิกลจริตแล้วก็ยังมีความรักและห่วงใยในสายเลือดของเธออยู่มากไม่เหมือนกับคุณอิ่มใจที่มีสติสมประกอบแต่ขาดความรักและความห่วงใยที่มีต่อบุตรเธอมีแต่ความอิจฉาริษยาจนลืมแม้คุณธรรมอันดีงามคุณหลวงไปพบจันทราได้อย่างไรหรือเจ้าคะยายเยื่อถามขึ้นคุณหลวงจึงพยักหน้าแล้วชวนยายเยื่อให้ไปคุยกันที่นอกชานเรือนแต่ก่อนไปก็ยังไม่วายดึงตัววาดให้ตามสนทนาด้วย และที่นอกชานเรือนคุณหลวงก็ได้รู้ความจริงว่าที่จันทราต้องตกน้ำไปนั้นก็เป็นเพราะคุณอุ่นจิตกับคุณอารีช่วยกันผลักจันทราให้ตกน้ำหลังจากที่จันทราถูกกาหลงไล่ตะเพิดออกจากเรือนไปขณะที่กาหลงกำลังเศร้าใจและเสียใจที่ต้องสูญเสียองค์พระมหากษัตริย์ไปจากนั้นจันทราจึงก้าวออกจากเรือนจนพบกับคุณอุ่นจิตกับคุณอารีจนต้องมีเรื่องมีราวอันน่าอัปยศเยี่ยงนี้เกิดขึ้นคุณหลวงเรืองวุฒิยืนกัดฟันกรอบเคยชังในความริษยาในตัวคุณอิ่มใจมาแล้วแต่มาบัดนี้เขาอาจต้องชังความริษยาในตัวบุตรสาวทั้งสองคนของเขานึกไม่ถึงเลยว่าเลือดริษยาจากคุณอิ่มใจจึงรุนแรงจนถึงกับถ่ายทอดมาสู่บุตรสาวทั้งสองได้อย่างมากล้นถึงเพียงนี้สงสารก็แต่จันทราเด็กน้อยที่ยังไม่รู้ประสีภาษาใดๆแต่ต้องมารับเศษกรรมจากบุตรสาวทั้งสองคนของเขากับคุณอิ่มใจรู้เยี่ยงนี้ก็ดีฉันจะได้ลงโทษทั้งยายอุ่นยายอารีเสียให้เข็ดคุณหลวงตะคอกเสียงดังสนั่นลั่นเรือนยายเยื่อจนแม้ยายเยื่อกับวาดที่นั่งพับเพียบก้มหน้าอยู่กับพื้นยังต้องพากันสะดุ้งโหยงอย่างสุดตัวด้วยยังไม่เคยเห็นคุณหลวงจะโกรธโกรธาต่อบุตรสาวทั้งสองของท่านได้รุนแรงเอาถึงเพียงนี้แม้ยายเยื่อกับวาดยังคิดแล้ว หากเป็นคุณอิ่มใจเล่าเธอไม่เพียงคิดแต่เธอจะเพิ่มความริษยาที่มีต่อกาหลงและจันทราอีกมากขึ้นเพียงใดและความริษยาอันมาจากคุณอิ่มใจใครๆก็รู้ว่าร้ายแรงมากเพียงใดเพียงคิดยายเยื่อยังอดถอนใจแรงๆไม่ได้คุณหลวงเจ้าขาบ่าวคิดว่าอย่าเพิ่งไปลงโทษอะไรคุณหนูทั้งสองคนเลยนะเจ้าคะลางทีบ่าวคิดว่าอาจเป็นเรื่องที่เด็กๆเล่นกันแล้วผลักตกน้ำลงไปเองก็ได้นี่เจ้าคะยายเยื่อวิงวอนขออภัยให้คุณอุ่นจิตกับคุณอารีแต่สีหน้าท่าทางของคุณหลวงแข็งแกร่งเกินอภัย ไม่ใช่อย่างที่ยายเยื่อคิดแน่ไม่งั้นนางวาดมันจะกล้ายืนยันหรือว่าเห็นกับตาที่ยายอุ่นกับยายอารีช่วยกันผลักจันทาตกน้ำคุณหลวงเรืองวุฒิยังคงยืนยันในความซื่อสัตย์จากวาดและเขาก็จะไม่มีวันปล่อยให้เรื่องนี้ต้องผ่านพ้นไปโดยไร้การตัดสินความใดๆคนทำผิดก็ต้องรับผิดไม่ว่าคนผิดจะเป็นใครก็ตามที จันทร์ครึ่งดวงตอนที่16วันรุ่งขึ้นเพลาแดดสายส่องทิวไม้แลกระจ่างร่างบางของคุณอิ่มใจก็เพิ่งจะกลับมาจากบ้านยอดที่ชานเมืองพอก้าวขึ้นกระไดเรือนมองเห็นสีหน้าของบ่าวสาวที่ชื่อพิษนั่งหน้าเป็นม้าหมากรุกก็ให้แคลงใจเมื่อกระแทกกายลงนั่งกับต่างไม้สีดาแล้วหยิบผ้าขึ้นมาซับเหงื่อบนใบหน้าส่วนชื่นก็ทิ้งกายลงนั่งพับเพียบอยู่กับพื้นข้างล่าง ก็ไม่ห่างจากคุณอิ่มใจเลยอีพิษเองไปกินลังแตนที่ใดมาหรือหน้าตาของเองอ่ะมันจึงบูดบึ้งเอามากมายถึงเพียงนี้ชื่นถามน้ำเสียงประชดประชันต้องลมเสียมาแต่วันวานเพราะเล่นการพนันเสียอาจไปมากโขซ้ำตกดึกคุณอิ่มใจก็ยังหนีชื่นไปพลอดรักกับยอดจนลืมชื่นกว่าจะกลับมาพบชื่นที่บ่อนหมื่นวรนาถก็เช้าของวันใหม่และกว่าที่จะกลับมาถึงเรือนคุณหลวงเรืองวุฒิก็สายของวันนี้นางพิษนางชื่นมันถามแล้วทำไมจึงไม่ตอบมันไปล่ะเองไปกินลังแตนเสียที่ใดมาคุณอิ่มใจถามบ้างแต่ก็ถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆแล้วใช้ผ้าซับเหงื่อไปเรื่อยๆทั่วใบหน้าบ่าวไม่ได้ไปกินรังแตนที่ใดมาดอกเจ้าค่ะแต่ที่บ่าวต้องมีหน้าตาเหมือนไปกินรังแตนมาเยี่ยงนี้ก็เป็นเพราะคุณหลวงสิเจ้าคะพูดจบพิษก็บีบน้ำตาทำท่าชวนให้คุณอิ่มใจและชื่นต้องคิดคิดและกลัวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเหมือนกับนางบ้ากาหลงกับคุณหลวงอีกครั้งคุณอิ่มใจกับชื่นจึงตาลุกพองด้วยกันทั้งนายและบ่าวและพูดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันว่าเอ็งว่าอะไรหรืออีพิษพิษตกใจและอ่านแววตาของคุณอิ่มใจกับชื่นออกจึงโบกไม้โบกมือเป็นการใหญ่และพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันร้อนรนอุ๊ยไม่ใช่อย่างที่คุณอิ่มกับนางชื่นคิดดอกเจ้าค่ะงั้นมันเรื่องอันใดกันเล่าอีพิษคุณอิ่มใจถามเรียบๆแล้วใช้ผ้าที่ซับหน้าเมื่อครู่โบกไสวแทนพัดเมื่อวานสิเจ้าคะตอนที่คุณอิ่มกับนางชื่นไม่อยู่เรือนคุณหลวงอ่ะท่านตีคุณหนูอุ่นกับคุณหนูอารีปานตายไปเชียวเจ้าค่ะพิษจีบปากจีบคอฟ้องดวงตายังส่งประกายวาววับไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนานาประการคุณอิ่มใจหยุดชะงักมือที่กำลังโบกไสวผ้าซับหน้าไปมาแล้วฟาดผ้าเช็ดหน้าลงกับพื้นเต็มแรงมาเรื่องอันใดกันคุณพี่จึงกล้าหาญชาญชัยถึงกับเฆี่ยนตีลูกข้าเยี่ยงนี้ทำราวกับยายอุ่นกับยายอารีจะไม่ใช่ลูกของคุณพี่เสียเยี่ยงนั้นคุณอิ่มใจแผดเสียงข้างแค้นดั่งมีไฟจุดกลางทรวงลมหายใจเริ่มขัดจนต้องหายใจแรงๆและถี่จนสะท้อนหัวใจมันวุ่นวายระคนโทสะเป็นเพราะอีนางจันทาลูกอีบ้ากาหลงสิเจ้าคะมันซุ่มซ่ามไปเล่นท้ายสวนและพลัดตกน้ำลงไปเองส่วนนางวาดมันก็ฟ้องคุณหลวงว่าคุณหนูอุ่นกับคุณหนูอารีช่วยกันผลักนางจันทาตกน้ำคุณหลวงท่านก็เลยโกรธและเฆี่ยนตีคุณหนูทั้งสองเจ้าค่ะบ่าวเนี่ยหัวใจแทบแหลกสลายจะช่วยอะไรก็ไม่ได้บ่าวมันก็แค่บ่าวในเรือนคนหนึ่งชื่นยังคงคร่ำครวญ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้คุณอิ่มใจมั่นใจในความซื่อสัตย์จงรักภักดีแต่เพราะเวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่ใครจะมาคร่ำครวญเพื่อเรียกร้องหาความสำคัญให้แก่ตัวชื่นที่หมั่นไส้พิษอยู่เป็นทุนเดิมแล้วจึงตวาดแวดพร้อมกับยกเท้าขึ้นถีบร่างพิษกระเด็นไปไกลพอแล้วอีพิษเองจะคร่ำครวญหาพระแสงอันใดของเองไม่เวทนาคุณอิ่มเธอบ้างหรือกระไรเห็นไหมเธอโกรธจนหน้าเขียวไปแล้วชื่นบอกแต่เมื่อเหมือนถึงคราวเคราะห์ของชื่นเองเท้าของคุณอิ่มใจจึงถีบเข้าที่ซี่โครงของชื่นอย่างแรงจนร่างชื่นต้องกระเด็นไปทับร่างพิษไว้อีกต่อหนึ่งแล้วร่างทั้งสองร่างเลยต้องนอนกอดกันกลมอยู่ที่นอกชานเรือนไปนะเองสองคนจะไปไหนก็ไปกูไม่อยากเจอหน้าใครทั้งสิ้นคุณอิ่มใจตวาดแวดอย่างข้างแค้นมองเห็นทุกคนเป็นอริราชศัตรูไปเสียหมดไม่เว้นกระทั่งบ่าวผู้ซื่อสัตย์เยี่ยงชื่นกับพิษทั้งสองกอดคอกันแน่นค่อยๆพากันคลานเข่าลงจากเรือนและพากันไปนอนเลียแผลใจกันที่เรือนของแต่ละคนไม่มีใครเหลือเป็นบ่าวรองบาทแม้แต่คนเดียวแต่คุณอิ่มใจก็ยังคงทุกข์ระทมหวาดระแวงในความรักของคุณหลวงที่เปลี่ยนไปอย่างมากมายริษยาที่มีต่อกาหลงและจันทาก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านั้นยังมีเพียงกาหลงอีหญิงบ้าให้คุณอิ่มใจต้องคอยขัดข้องใจแต่มาบัดนี้กลับมีจันทาที่เสมือนหนามคอยทิ่มแทงอกของคุณอิ่มใจแต่เช้าจรดค่ำจะทำสิ่งใดเกินเลยไปก็ใช่ว่าจะเป็นผลดียิ่งมาหลังๆคุณหลวงเองก็ไม่ใยดีใดๆต่อตัวเธอ รู้ว่ายิ่งแข็งขืนก็ยิ่งพ่ายแพ้ คงจะเอาคำโบราณมาปลอบใจวันพระไม่ได้มีหนเดียวมันยังมีอีกหลายวันและหลายวันนั้นก็ต้องเป็นวันของคุณอิ่มใจเองเข้าสักวันแหละนะ และเมื่อวันนั้นมาถึงนางบ้ากาหลงนางจันทาเองสองแม่ลูกอย่าหมายว่าจะหาความสุขใดๆได้เลยชั่วชีวิตนี้คุณอิ่มใจเข็นเขี้ยวอย่างคับแค้นแน่นทรวงพุทธศักราช 2475 นับแต่ที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาแต่เดิมขึ้นครองราชย์เป็นเวลา7ปีผ่านมาและบัดนี้จันทาก็มีอายุได้10ปีเต็มถึงจะมีอายุเป็น2หลักแล้วแต่ความเป็นเด็กที่ยังชอบเล่นและซุกซนก็ยังคงไม่จางหายไปจากเด็กหญิงแสงแดดจ้าจัดในยามตะวันตรงศีรษะเด็กหญิงจันทาจึงหลบกาหลงผู้เป็นแม่กับยายเยื่อมาเล่นอยู่เพียงคนเดียวที่สวนหลังเรือนยายเยื่อ ใบผู้ระหงถูกจับมาจัดเรียงซ้อนกันอย่างมีระเบียบอยู่บนเขียงใบจิ๋วนิ้วมือป้อมๆข้างหนึ่งกดตั้งใบผู้ระหงนั้นไว้อีกข้างหนึ่ง จับมีดเล็กลักษณะอย่างมีดเจียนหมากคมกริบตั้งท่าทางอย่างทะมัดทะแมงแล้วครู่ต่อมาเจ้าใบผู้ระหงสีเขียวเข้มคัดมาแต่ใบใหญ่ขนาดเท่าๆกันกองนั้นก็ถูกหั่นเสียเป็นฝอยละเอียดยิบในพริบตาแสดงถึงความเชี่ยวชาญอย่างยิ่งของผู้หั่น อือหือ เก่งจัง เด็กหญิงจันทราหันขวับไปตามเสียงอันอ่อนโยนและสุภาพจากเจ้าของเสียง แล้วเด็กหญิงจึงได้พบกับใบหน้าที่หล่อคมคาย ละม้ายคล้ายกับใบหน้าของคุณหลวงเรืองวุฒิเป็นอย่างมาก แม้จะต่างกันด้วยวัย เพราะเด็กหนุ่มคนนั้นเพิ่งจะมีอายุเพียง17ปี เด็กหญิงจันทรามองใบหน้าอันหล่อคมคายจากเด็กหนุ่มนั้นแล้วยิ้มละไม ก่อนก้มหน้าลงจัดการกับใบผู้ระหง อันเป็นของเล่นโปรดปราน เก่งจริงๆหรือเจ้าคะคุณเทพ เด็กหญิงจันทราถาม ถึงแม้จะเป็นคำชมซ้ำๆซากๆจากคุณอติเทพ แต่ก็สามารถทำความพอใจให้แก่ผู้ฟังที่มีอายุเพียง10ขวบ ที่ยังควบคุมสีหน้าให้ดูสงบอยู่เช่นเดิมได้ จะมีก็แต่ในตาดำขลับ อันมีประกายแห่งความพึงพอใจวาววับอยู่ ทั้งๆกำลังก้มหน้าอยู่กับการลำเลียง